ภารกิจเชียร์ลิเวอร์พูลทั้งบ้านของผมเมื่อวานนี้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ขอบคุณที่ตัดแต้มวิลล่าให้และยินดีด้วยกับความหนาวแบบยาวๆนะ ก็ต้องบอกกันนะครับว่าคลิปนี้ผมวิเคราะห์โดยการดูไฮไลท์เพราะวันนี้ผมต้องตื่นเช้าเข้าโบสถ์และขับรถทั้งวันเลยไม่ได้ดู มึงเตะดึกเกินไปตีสามไม่ใช่เตะดึกดีเรียกว่าเตะเช้าได้เลยนะครับ ก็ก่อนจะไปเข้าเรื่องใครมาดูคลิปนี้แล้วชอบนะ โดยเฉพาะแฟนลิเวอร์พูลนะครับ ขอความกรุณาครับ ตอนนี้ขาดได้แค่ สี่ร้อย กว่าเท่านั้น ไม่ได้ขอละใครมาดูเป็นแฟนลิเวอร์พูลดูผมมาหลายคลิปแล้วกดติดตามด้วยนะครับ โอเค เข้าเรื่องเลยนะ โอ้โห เท่าที่ดูไฮไลท์เมื่อกี้นะ เอาจริงๆไม่น่าจบ สองศูนย์ นะ วิลล่าเองก็ใกล้เคียงกับการจะได้ประตูหลายครั้งเหมือนกัน เคเดเฮอร์เนี่ย ช่วงหลังคนแทบจะไม่คิดถึงพ่อหมีเลยนะ มึงเซฟไม่พักเลยแล้วก็เก็บ clean sheet ได้ไม่พักด้วยนะครับ ส่วนเกมรับก็ยังว่าแหละ เก็บ clean sheet แล้วก็โคตรดีอะเกมรุก เนี่ย ผมรู้สึกแบบเกมรุกในโดยเฉพาะการตอบโต้กลับเนี่ย ผมยกให้ลิเวอร์พูลเป็นเบอร์หนึ่งเลยนะ ไม่ใช่แค่ในพรีเมียร์ลีกนะ ในยุโรป การโต้กลับชั่วโมงนี้ผมกล้าพูดว่าแฟนทีมไหนก็มาเหอะ ลองถามลองเถียงผมดิ ว่าทีมที่คุณเชียร์หรือทีมไหนที่แม่งโต้กลับได้ดีกว่าลิเวอร์พูลเมื่อคืนนี้จะลูกเตะมุมลูกนึงใช่ไหมครับ แล้วก็เอาจริงๆก็โต้กลับทั้งคู่เวลานี้คือ จะรับก็น่ากลัว จะทำเกมรุกใส่ลิเวอร์พูลแม่งก็น่ากลัวว่ะไอ้เหี้ยแบบ เสียดายเมื่อคืนนูนเยสได้แค่ลูกเดียวเนาะทั้งลูกหลุดเดียวแล้วก็ลูกแบบลูกโหม่งอ่ะน่าได้มาก เมื่อคืนนี้ลิเวอร์พูลควรได้มากกว่า สองศูนย์น่าจริงๆ แต่ก็ยังว่าแหละควรจะโดนด้วย <laughs> ก็ดีครับดีผมไม่ได้วิเคราะห์อะไรได้มากกว่านี้นะครับโมฮัมเหม็ดซาร่าก็ลุ้นดาวซัลโวกันต่อนะครับ ผมมองว่าซาร่ากับฮาแลนด์ได้ลุ้นกันยาวๆงานนี้และไม่แน่นะ ถ้าฮาแลนด์ฟอร์มแบบยิงได้ตะกุตะการนี้ฟอร์มซิตี้แบบเนี้ยซาร่าที่ฟอร์มดีบ้างไม่ดีบ้างที่มีสกอร์ตลอดเวลา ยังไม่ใช่แค่ลิเวอร์พูลที่มีโอกาสถึงแชมป์นะครับซาร่าเองที่โดนทิ้งไปห่างๆในช่วงต้นฤดูกาลไม่แน่ครับ หลังจากนี้สัก สองสาม เดือนอาจจะตามฮาแลนด์นี่แค่ลูกสองลูกก็ได้นะได้แต่ยินดีอะเนาะเนี่ยดูสิ ใส่ทั้งเสื้อผ้าพันคอไปเข้าโบสถ์มา <laughs> คนในโบสถ์ก็ยิ้มให้ก็เมื่อวานนี้เชียร์ลิเวอร์พูลไปทั้งบ้านแล้วนะ วันนี้ช่วยกันเชียร์แมนยูกันด้วยเนาะ